ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ กุ้งตัวก็ใหญ่มากเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ปลาทับทิมใช่ไหมคะ ตอนนี้จะเป็นปลาทับทิม
ใช่ครับ ดูสิครับย่างไก่โอ
อู้ไก่ย่างก็ฉ่ำๆค่ะ
้ย
น่าทานมากเลยค่ะ ดูดิค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ ลีค่ะ
เอ็ดครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าตลาดคึกคักแค่ไหนนะคะ
ไปหาของอร่อยๆทานกันครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดกันเลยนะคะ ไปดูค่ะว่ามีอะไรทานกันบ้างนะคะ
ตลาดน้ำบางคล้านะครับ ได้รับ ป้ายตลาดต้องชมนะครับ เอกลักษณ์ พาณิชย์นะครับ อัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ ตลาดน้ำแห่งนี้นะครับ จะอยู่ริมแม่น้ำ ร้านนี้นะครับ ขายขนมไข่กรอบโบราณนะครับ
ค่ะ ขนมไข่หน้านิ่ม
นุ่มในแบบหน้านิ่มมีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะครับ
<laughs>
3 กระปุก100ครับผม
กะปิกุ้งหวานก็มีนะคะ
กระปุกละ80นะคะ 2 กระปุก150 ค่ะหมูสะเต๊ะด้วยนะคะ
ครับผม หมูสะเต๊ะนะครับ
ค่ะค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
ร้านค้าต่างๆนะครับก็จะ
โอ้ นี้จะเป็น
ทำกันบนโป๊ะนะครับ และโป๊ะนี้ก็จะยาวมากนะครับข้าวเหนียวส้มตำ
ส้มตำน่าทานมากเลยค่ะ นู่น นี่ร้านนี้ค่ะ
กุ้งเผาปลาเผาครับ
นี่เลยค่ะ
เป็นที่นี่จะเน้นที่กุ้งแม่น้ำนะครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้จานใหญ่น่าทานมากเลยค่ะ โอ้ปลาก็น่าทานนะคะ มีปลาช่อนด้วยค่ะ
ปลาช่อนครับ 250ครับตัวใหญ่ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีปลาทับทิมค่ะอันนี้เห็นไหมคะ นู่นค่ะ กล้วย แล้วก็ที่เก็บมาจากสวนนะคะ มาขายกันด้วยนะคะมีต้นขายด้วยนะคะ เนี่ย ต้นมะกรูดนะคะ อันนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
วอเตอร์เคสก็มีนะครับ ราชินีแห่งผักสลัดนะครับ
<laughs> เฮ้ย น่ารักมากเลยค่ะ
ขายขนมครับ
เป็นขนมอาลัวใช่ไหมคะ อ๋อ ใส่เป็นหาบเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หาบสวยมากเลยค่ะ
น่ารักมากเลยครับ
น่ารักมากเลยค่ะ อาลัว เฮ้ย มีต้นมะกรูดใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อ มีต้นมะกรูดกับมะนาวขายด้วยนะคะ เตาขนมครกนะคะ มะกรูดค่ะ 10 บาท ได้เยอะมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับเยอะมากเลยครับผัดไทยโบราณนะครับ
ร้านผัดไทยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำเสวยด้วยใช่ไหม อ๋อค่ะค่ะเป็นผัดไทยนะคะโหน่าทานมากเลยค่ะ
ร้านมณีสามสีนะครับ ข้าวเหนียวส้มตำนะครับแล้วก็มีขนมด้วยนะครับ
เป็นขนมจากนะคะอันนี้ขนมจากมะพร้าวอ่อนค่ะข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกค่ะ นกกระทาใช่ไหมคะ
ไข่นกกระทานะครับ
ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
แล้วก็ หอยทอดนะครับหอยทอดครกนะครับ
ค่ะ หอยทอดครกเสียบไม้ มีทอดมันด้วยค่ะ โอ้หมูปิ้งไม้ใหญ่มากเลย
หมูปิ้งครับ
ลอดช่องค่ะน่าทานมากเลยค่ะใช่ไหมคะลอดช่องอัญชัน
ช่องครับเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวมาทานนะเดี๋ยวทานจะซื้อกลับได้เลยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยวต้องกลับมาทานครับผม
ค่ะมีใส่ถุงกลับบ้านไหมคะโอเคนะฝาก
โอเคครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะได้ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะไปให้คุณยายทานด้วย
น่าสนใจแล้วครับน่าสนใจแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ห้อง นะคะตรงนี้ก็จะมีร้านนี้ก็จะเป็นปลาเผากุ้งเผาอีกเหมือนกันนะคะ
นะครับ
มีกุ้งอบโอ่งเหรอคะ
ก็เผาโอ่งเผาในโอ่งเนาะ
โอ้นี่ค่ะอบในโอ่งเลยค่ะอันนี้ค่ะค่ะ
นะครับมีเครื่องไล่แมลงด้วย
<laughs> หมึกย่างค่ะ
ไข่ปลาหมึกย่างนะครับ
อ๋อไข่ปลาหมึกย่างค่ะ
ไม้ละ
ไม้ละ 20
20 บาทนะครับไม่แพงนะครับ
ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาค่ะร้านนี้ค่ะ
อันนี้ขายอะไรนะครับ
อ๋อมีบัวขายด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ
มีบัวขายด้วยเม็ดบัวเนาะ อันนี้เม็ดบัวนะครับไข่เป็ดก็มี
ไข่เป็ดท้องนาด้วยค่ะ <laughs> หลากหลายเลยค่ะ
จ้ะ ข้าวเหนียวส้มตำเนาะอันนี้
ข้าวเหนียวส้มตำก็จะมีหลายร้านอยู่นะคะที่นี่
ครับ
ค่ะน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
แหนมคุกนะครับร้านคุณป้อมนะครับขายซาลาเปาแป้งนิ่มนะครับ
ร้านคุณป้อมนะคะเป็นซาลาเปาแป้งนิ่มค่ะโอ
โอ้
นี่ค่ะน่าทานจังเลยค่ะ
้ นะครับ
ใครผ่านมาก็แวะมาได้นะคะโอ้
ครับผม
อันนี้จะเป็นใบเตยเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สำหรับร้านต่อไปนะครับ
โอ้เขาอยู่ในเรือเลยนะคะแต่ตอนนี้น้ำไม่มีค่ะปั่นกันในเรือเลยค่ะ
น้ำตาลสดปั่นใส่ลูกตาลเชื่อมก็มีนะครับร้านนี้
ปังเย็นก็มีนะคะอ๋อ
เดี๋ยวเราต้องมาลองทานดูนะครับ
นั่งในเรือกันเลยเหรอคะ <laughs> ค่ะ
<laughs>
พอน้ำมันขึ้นแล้วเรือมันก็จะ ก็ลอยขึ้นใช่ไหมคะอ๋อร้านน่ารักมากเลยค่ะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวต้องมา
<laughs> ชื่อร้านอะไรนะคะ
ที่ร้านอะไรครับ ปังเย็นไฮโซนะครับ
ปังเย็น อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวหนูแวะมาทานนะคะ
นะ ครับ
<laughs> ร้านน่ารักมากเลยค่ะ ร้านนี้มีดอกคุณนายตื่นสายด้วยนะคะกำละ10
นะ
บาทนะคะนี่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เอาไปทานนะครับเอาไปปลูกนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปให้คุณยายปลูกที่บ้านค่ะยายชอบค่ะ
ดอกแค
ดอกแคกี่บาทคะเนี่ย10 บาทอ๋อ
เยอะมากเลยครับ
น่าจะยังไม่หมดนะคะ โอเค
<laughs> นะครับร้านนี้นะครับขายวัฟเฟิลนะครับนมสดนะครับ
ร้านนี้ขายบัฟเฟิลใช่ไหมคะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มีร้านอาหารที่หลากหลายนะครับโดยเฉพาะกุ้งเผาปลาเผาซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับในการที่จะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกุ้งแม่น้ำนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
ร้านนี้ก็มีค่ะปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะกุ้งตัวก็ใหญ่มากเลยนะคะน่าทานมากเลยค่ะปลาทับทิมใช่ไหมคะตอนนี้จะเป็นปลาทับทิม
ใช่ครับ ดูสิครับย่างไก่โอ
อูไก่ย่างก็ฉ่ำๆค่ะ
้ย
น่าทานมากเลยค่ะดูดิค่ะ
หมูสะเต๊ะครับ
ค่ะต่อมาเป็นร้านหมูสะเต๊ะนะคะแล้วก็มีบาร์บีคิวด้วยนะคะอันนี้ น่าทานอยู่นะคะ
หมูสะเต๊ะนะครับแม่ลำพึงนะครับ หอยทอดผัดไทยก็มีครับ
ลูกหมากเหรอคะ
ใช่ครับ นะ
อ๋อค่ะ
ไปทานหมากกัน มะม่วงกวนก็มีครับ
นี่ค่ะ
เรือของเราจะออกทุก1 ชั่วโมง ค่าบริการผู้ใหญ่ท่านละ 50 บาท เด็ก 30 บาท จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง ติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ท่าเทียบเรือตลาดน้ำบางคล้า
นะครับ นอกจากนั้นยังครับศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับผู้สูงอายุนะครับการขายพวก
บริการล่องเรือรอบเกาะลัด ฝั่งตรงข้ามกับตลาดน้ำเกาะลัด โดยมีแม่น้ำบางปะกงล้อมรอบ
สิ่งประดิษฐ์นะครับจากไม้นะครับ
เรือของเราจะพาท่านล่องรอบเกาะลัดรอบเกาะลัด
ล่องเรือนะครับ
ฝั่งตรงข้ามกับตลาดน้ำจะเป็นพื้นที่ของเกาะลัด โดยมีแม่น้ำบางปะกงล้อมรอบ เรือของเราจะพาท่านล่องรอบเกาะลัดเพื่อชมความ
ตัวล่องเรือ รอบเกาะลัดนะครับ
สามีหนูไปไหน
งดงามเรือบางคล้าเพื่อชมโบสถ์สีทองที่วัดปากน้ำเจ้าหลวงที่เป็นวัดแห่งเดียวที่อยู่บนเกาะลัด
ผู้ใหญ่50 บาทเด็ก 30 บาทนะครับ ใครที่ว่างนะครับก็สามารถที่จะล่องเรือนะครับรับลมเย็นๆนะครับ
และเราจะพาแวะขึ้นสีทองไหว้พระที่วัดพุกลาง
ได้นะครับ
เรือของเราทุก 1ชั่วโมง
มีการขายต้นไม้ด้วยนะครับ
ค่าบริการผู้ใหญ่ท่านละ 50 บาท เด็ก 30 บาท จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง ติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ท่าเทียบเรือตลาดน้ำบางคล้า
ข้าวแต่นน้ำแตงโมก็มีนะครับ รวมทั้งขนมนะครับ
บริการล่องเรือรอบเกาะลัด ฝั่งตรงข้ามกับตลาดน้ำจะเป็นโบสถ์สีทองที่วัดปากน้ำเจ้าโลเพื่อชมความงดงามของวัดพุทธชมยานที่เป็นวัด
กุ้งแม่น้ำก็มีขายนะครับเจ๊ปัทมาครับ
และเราจะพาแวะขึ้นสีทองไหว้พระที่วัดพุกลาง เรือของเราจะออกทุก1 ชั่วโมง ค่าบริการผู้ใหญ่ท่านละ 50 บาท
ตัวใหญ่อยู่นะคะ
เด็ก 30 บาท จะช้าแพที่ 8
เนี่ยป่ะ
บริการล่องเรือรอบเกาะลัด ฝั่งตรงข้ามกับตลาดน้ำจะเป็นพื้นที่ของเกาะลัด
กระท้อนลูกใหญ่มากเลยนะคะ
โดยมีแม่น้ำบางปะกงล้อมรอบ
น้อยหน่าก็ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
เรือของเราจะพาท่านล่องรอบเกาะลัดเพื่อชมความงดงามที่วัด
อันนี้อะไรนะครับเนี่ยขนุนทอดใช่ไหม
เพื่อชมโบสถ์สีทองที่วัดปากน้ำเจ้าโลเพื่อชมความงดงามของวัดพุทธ
ใช่ค่ะขนุนทอดกรอบนะคะ นี่ขนุนแกะ
ครับ
ชมยาน
แล้ว
ที่เป็นวัดแห่งเดียวที่อยู่บนเกาะลัด
ต้นไม้ครับ
และเราจะพาแวะขึ้นสีทองไหว้พระที่วัดพุกลาง
ข้าวตู่ครับ
เรือของเราจะออกทุก1 ชั่วโมง ค่าบริการผู้ใหญ่ท่านละ 50 บาท
ถ้าล่วงมานี่แย่เลยใช่นะ
มหาชนกสุขก็มีครับ
ลูกใหญ่อยู่นะคะ โลละ40ค่ะ ถ้า3โล100ค่ะ
กล้วยหอมครับ30 บาท50 บาทนะครับหวีใหญ่ๆเลยครับผม
หวีใหญ่มากเลยค่ะ60 บาทนะคะ
ใหญ่สุด60 บาทครับ ครับ ตาสีทองครับผม ขอบคุณครับ มะม่วงกวนนะครับ
มีส้มโอด้วยค่ะ ส้มโอ ลูกละ35นะคะ
อะไรเนี่ยครับ อะไร
เมลอนเหรอคะ อ๋อ เมลอนค่ะ นี้เป็นเมลอนนะคะ
อันนี้โลใช่ไหมครับ
อ๋อ เมลอนสีส้มค่ะนี้ค่ะ
อันนี้โลละ 70 บาทใช่ไหมครับ หวานกรอบนะครับมีขาย
ค่ะ มีแก้วมังกรด้วยค่ะ
ร้านขายกระเป๋านะครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่ระลึกนะครับ
ตลาดน้ำบางคล้า 8 ค่ะ บริการล่องเรือรอบเกาะลัด ฝั่งตรงข้ามกับตลาดน้ำจะเป็นพื้นที่ของเกาะลัด โดยมีแม่น้ำบางปะกงล้อมรอบ เรือของเราจะพาท่านล่องรอบเกาะลัด เที่ยวชมค้างคาวแม่สัตว์ที่วัดโพบางคล้า ดูชมโบสถ์
เมี่ยงคำนะครับ
วัดปากน้ำโตโล เที่ยวชมความงดงามของวัดพุทธธรรมยาน
ชุดละ60 บาทครับผม นะครับผ้าปักนะครับ
ที่ซื้อมา
สวยงามมากเลยครับ รวมทั้งมีการ
บริการผู้ใหญ่ท่านละ 50 บาท
ผลิตกระเป๋านะครับสารนะครับจากพลาสติกนะครับ
ติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ท่าเรือ
ครับ ทองม้วนสดนะครับ ทองม้วนสดนะครับน่าทานมากเลยครับโอเคครับ
กล่องละเท่าไหร่คะ
วุ้นมะพร้าวนะครับน่าทานทั้งนั้นเลยครับ
นี่จะเป็นบ้าบิ่นนะคะ
บ้าบินนะครับ
คุณป้ากำลังจะทำเลยค่ะ
หมากแห้งนะครับ รวมทั้งผักแห้งก็มีนะครับ ขนมครับมาม่อนนะครับไข่นุ่ม รวมทั้งผักดองก็มีนะครับไชโป๊นะครับ คู่ประไพนะครับ ใช้จังนะครับหัวไชเท้า
ค่ะ
สินค้าครับ น่าทานทั้งนั้นเลยครับ
กุ้งแห้งแม่น้ำบางปะกงนะคะ
<laughs> ขายปลานะครับ ปลาสลิดก็มีครับ แล้วก็พวกพืชผักนะครับ พืชผักบ้านๆนะครับที่ คนในพื้นที่นำมาขายนะครับ เรามาดูงานประดิษฐ์กันนะครับ กิตติกางานประดิษฐ์นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวยงามมากเลยครับ
ค่ะ ปั้นได้สวยงามมากเลยนะคะ
มีของที่ระลึกนะครับรวมทั้งกลิ่นอโรมาน้ำหอมนะครับ
พวกนี้เป็นอโรมา
ต้นไม้จิ๋วก็มีนะครับ
ลิ้นมังกรค่ะ
25 บาทเองครับ
ค่ะ มีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็ต้นละ20กับ25นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม